สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ งานดอกไม้ เทศกาลดอกไม้ฮ่องกงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ มีดอกไม้ที่สวยงามทั้งนั้นเลย นู่นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่ฮ่องกงค่ะ สวนวิกตอเรียพาร์คนะคะ ฮ่องกงค่ะ สวยมากเลย โอ้ยเราว่าเรามาวันธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก วันนี้คนเยอะเหมือนเดิมค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยคิดถึงคุณแม่เลย เขาทำสวยมากเลยกลางคืนคงจะสวย ไฟคงสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้งามใจกลางกรุงนะคะ ใจกลางเมืองฮ่องกงนะคะเพื่อนๆ งานยังมีอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ โอ้เลยค่ะเราจะเข้ามาด้านในนะคะ สวยงามมาก ดูคนนี่เขาเยอะมากเลยค่ะ เขามาเที่ยวงานกัน ทัวร์มาลงเพียบเลยค่ะ วันนี้ทัวร์เยอะ นู่นค่ะ สวยมากค่ะ เราจะถ่ายหลายๆมุมมามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีด้านใน โอ้ยสวยงามมากเลย
睇翻個造型，因為蝴蝶嚟嘅。
ทานตะวันบ้านเราก็มีนะคะเพื่อนๆ
哎呀，我要去同嗰兩隻嘢影。
อันนี้น่าจะไม่ใช่ทานตะวันพันธุ์บ้านเราบ้านเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างไม่ได้เป็นทานตะวันแบบนี้ อันนี้โหทำสวยมากเลยคุณดูเขาไปปลูกอยู่บนใบนี่ได้ไงเนี่ย ทำเป็นดอกใหญ่ๆนะคะเนี่ย ว้าสวยสวย โหแรง นี่ค่ะ เรามาดูทานตะวันบ้านเรานะคะ นี่ค่ะดอกทานตะวัน เยอะมากเลยค่ะบริเวณงานนะคะเพื่อนๆ
哦，係啊，我一嚟嗰時，
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในต่อนะคะ
一嚟嗰。